ขึ้นแล้ว
ค่ะ แล้วก็ปู่ให้บนมาตัวเดียวเลยค่ะ ปู่
อืมครับ
34 เนาะค่ะ
เมื่อนั้นปู่ก็จำบ่ได้ว่าให้ตัวใด
ค่ะ
ต้นว่ามีถืออยู่บ่บนที่จริงถือล่างนะไอ้ปู่ให้961กล้วยเครือหนึ่ง
ครับ
ก็ตีง่ายๆแค่นั้น
ค่ะ
ครับ
บ่ได้ตียาก
ครับปู่ อืมแต่ว่า
หันสูตรบนนี่
ตีเป็นภาษาอีสาน
ค่ะ
แต่มันมีแถมว่า45กับ4 45หรือ43อีกตัวหนึ่งนั่นแหละที่บอก
ค่ะ 4 45 44
อืมครับ ครับ
45 55 เป็นล่าง
มี 55อยู่ตัวหนึ่งเนาะ
อืมครับแต่สูตรคำนวณปู่ให้บนมา34ตัวเดียวเลย
ค่ะ อืม
อ๋อตัวนั้น
นะครับ
แม่นนะคะ
ตัวข้างบนเขียนไว้ข้างฝา
อืมถือว่าแม่น
สูตรข้างฝานะเขียนไว้อยู่
ค่ะ <chuckles>
อ๋อครับครับ
ก็ยังมีอะไรก็เอามาอีก มันมีจริงๆอ่ะสูตรตลอดชีพ
อ๋อสูตรตลอดชีพใช่ไหมปู่
ใช่
อ๋อที่ว่ามันถูก34นี่มันสูตรตลอดชีพใช่ไหมครับ
สูตรตลอดชีพ
อ๋อครับว่าแสดงว่าแม่นมากเลยนะครับปู่
สูตรตลอดชีพได้ตัวไหนก็มาเทียบดูแต่อย่าลืมกลับแค่นั้นแหละ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อครับครับ อืมแต่ว่า
เลขบ่หลายตัว
ปกติมันถูกตรงๆหรือว่าถูกตัวกลับครับปู่
มันมีสองงวดแล้วตัวกลับ
อ๋อครับ
งวดไอ้32กลับพอเราได้23เป็นตัวละเอกล่างเลย ที่มางวดนี้ดันเป็นบน บนก็ไม่เป็นส่วนนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับยังไงก็ให้
อืมครับ
ซื้อสองอย่างลอตเตอรี่ก็ซื้อต้องไป
ครับครับปู่
ค่ะ
อย่าไปซื้อ
อ๋อครับครับปู่
เพราะว่าสูตรของปู่ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากนะคะ ถ้าเทียบกับหลายๆสูตรเนาะค่ะเนาะ
ครับครับเมื่อกี้นี่ปู่ให้มาแค่บนล่างอย่างละหางแค่นั้นล่างให้มาสองหางเนาะบนให้มาหางเดียวแค่นั้นสำหรับสูตรคำนวณของปู่นะครับ
ค่ะ
ใช่
อืมแต่ว่าของปู่สังเกตปู่ให้มาเป็นเลขพี่เลขน้องหมดเลยเนาะ
ใช่
ครับ อืมไอ้สูตรข้างฝาของปู่เนี่ยหรือว่าสูตรตลอดชีพเนี่ยมี34นี้เยอะเลอะเยอะไหมปู่
มี34ตัวตรงมัน
โอ
อื้
ตัวตรงมัน
มค่ะ
ตัวตรง 34
นะครับ อืมครับ
แต่ว่าออกตัวกลับก็ไม่น่าเกลียด เพราะว่าเลขของปู่ไม่เยอะ
ไม่น่าเกลียด
อืมใช่เพราะว่าเลขมันมีแค่หางเดียว
เนาะค่ะ
มันมีสามคู่ไงที่ว่าที่ปู่เคยพูดในตั้งแต่แรกว่างวดนี้มันมี34มีถ้าติด3ก็มี31 34 37
ครับ
แค่นั้นเอง
ค่ะ
อืมครับ แต่ว่าก็ถือว่าไม่เยอะเพราะปู่ให้บนนี้มาตัวเดียวเลยเนาะถ้าซื้อแต่34เนี่ยบนตัวเดียวไม่ซื้อ43ก็แปลกๆอยู่เนาะปู่เนาะ
อืม ค่ะ
ครับ อืมแล้ว เลขที่เข้า
ยังไงก็จำเป็นบทเรียนไว้ทุกคนที่ได้ดูคลิปปู่อย่าลืมกลับด้วยต่อไป
ค่ะ
ซื้อสองใบเนอะอย่าซื้อใบเดียวยังไงก็
อืมครับ
อย่างน้อยมันก็ไม่เสียเนาะ
ครับปู่
ค่ะ
ได้นิดหน่อยอย่าให้เสีย
ครับ ครับ
ยังไง อย่าให้ได้ใช้คำว่า โอ้ยมื้อนี้งวดนี้ลุบทุนอย่างอย่าพูดอย่างนี้ <laughs> ไม่
อื ม
ค่ะ
อยากฟัง
ครับ
ได้ค่ากับข้าวยังดีอยู่นิดหน่อย
ค่ะ
อืมครับปู่ เดี๋ยวจะเสียดายมันงวดนี้เนาะ
ได้นิดหน่อย เนี่ยเรามันอยู่กับดวง
ค่ะ
ขนาดคนชื่อดวงยังไม่ถูกเนาะ
อืมแต่คนคิดดวงยังไม่ถูกนะท่านผู้ชม
<laughs> ค่ะ
อืม
มันอยู่ที่ดวงจริงเนาะ
ชื่อบุญก็ไม่มีบุญชื่อรวย
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่รวย มัน ตั้งชื่อมาให้โกโก้
อืมครับ
เสียดาย
แต่ว่าปู่ก็ฝันแม่นเหมือนกันนะคะปู่ฝันว่าอะไรนะคะที่ได้961นะคะปู่
ฝันเห็นเขาเอากล้วยเครือหนึ่งไปแช่น้ำเราเห็นน้ำมันใสไหม
ค่ะ
เอ๊ะทำไมเอามาบ่มกล้วยทำไมรู้เอามาล้างยางกล้วยเราเห็นกล้วยเราก็จำได้กล้วยนี่กล้วยหอมทอง
ค่ะ
หนึ่งเครือ
อืมครับ
ก็ตื่นขึ้นมามันตี 2 กว่าเลยเนาะ
ครับ
บอก ก็จำได้
ครับ
กล้วยไม่มีอะไรก็มี9น้ำก็1กล้วยก็1เครือหนึ่ง
ครับ
ที่นี่ก็ดันเป็นกล้วยหอมเราก็ตี6ตัวหนึ่งก็เลยใส่3ตัวให้961
อืมครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัดเล่นด้วย
ปู่
มี
ครับ
91 61ไม่ต้องกลับเลยเนาะ
ค่ะตรงๆเลย
อืมครับครับ
แค่นั้นเองเลข
ครับ
แต่ดันไปเจอเลขดังเลขอะไรเขาไม่รู้เขาบอกว่าอัน
อ๋อมันอั้นเหรอครับปู่61
อืมค่ะ
91นะแต่ว่า61ไม่มีอัน
อ๋อ61ไม่อั้น
บ้านเรานะแต่ว่าทุกแถวภาคกลางอัน เขาก็โทรมาบอกแล้วว่า ขาประจำ
อืมค่ะ
ที่อยู่ในไลน์กลุ่มไลน์
ครับ ครับ นะครับมีท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาว่าเนาะ จริงแบบที่ปู่พูด บอกว่า ได้สองตัว ยังดีกว่าไม่ได้เลย
ใช่
ก็ไม่แน่ FC อาจจะเอาแบบการคิดการที่ปู่พูดวันนั้นนะเอาไปตัดเล่น6961นี้ก็มีครับ
อืม
แต่ว่าบางท่านก็คอมเมนต์ว่าไม่ได้ตัด อืมครับ
ก็ บอกเตือนไว้นั่นแหละบอกว่า คนเราอย่าตามกิเลสกิเลสมันโลภ
ครับปู่
อยากได้เยอะ เป็นหนี้เยอะอยากได้เยอะฟาดเยอะ
ครับ
มันไม่ได้บางครั้งมันอยู่กับดวงเสี่ยงกัน
ครับ
ก็ต้องเสี่ยงกัน
ครับ
เนี่ยนาทีทองก็หมดไปแล้ว
ครับ
ก็ต้องรอนาทีใหม่
ครับ
ก็คุยกันว่าต้องรออีก15 วันถ้าจนจน15 วันถ้ารวยก็รวย15 วัน
อ๋อครับ
มันมีสองอย่างจะมีบวกมีลบมีสองอย่างนี่แหละ
ครับ
ค่ะ แล้วที่มาถ่ายปู่แรกๆปู่บอกว่ามีเคล็ดลับ ในการถูกงวดต่อไปด้วยใช่ไหมคะปู่
ได้
ที่ว่าให้เงินเทวดาใช่ไหมคะ
อย่าลืมบูชาโชค ถ้าได้งวดนี้
ต้องทำยังไงนะคะปู่
อ๋อถ้าเป็นลอตเตอรี่ก็ไม่ต้องยังไม่ไปเบิกก็ได้
ค่ะ
เอาลอตเตอรี่ใบนั่นแหละ ซ่อนกันสมุดหนังสือก็ได้แล้วก็ถ้าไม่มีหิ้งแล้วก็ใส่หัวนอนเราใต้หมอนเรา
ค่ะ
ก็บอกก่อนบอกกล่าวเทวดาว่า วันนี้ลูกหลานได้โชคจากลาภลอย มันเป็นเงินเทวดาหนูจะให้ เทวดาไปใช้หนี้ก่อนวันนี้วันหน้าจะขอใหม่
อ๋อครับ
พูดแค่นั้น แล้วก็นอนหลับฝันดี3 คืนค่อยเอามาใช้หรือค่อยไปเบิกเงินนั้นมา
อ๋อครับปู่
อืมค่ะ
เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ถูกในงวดถัดๆไปอีก
ถูกตลอด ต่อไปนี่คนที่บอกอ่ะ งวดนี้ได้อีกแล้ว ดีใจโทรมาเลย
อ๋อ ครับ
พ่อได้อีกแล้ว
อ๋อถูกอีกแล้ว
เพราะไอ้กำลังรุ่นหวยอยู่ เขามาคุยด้วย เขาก็มีคนมาถามคุณนาย ซื้อหวยตัวไหน ก็ไม่รู้มันหลายตัวซื้อลอตเตอรี่เต็มเลย
ครับ
พอหวยออก วิ่งมาคนแรกเลยพ่อได้อีกแล้ว
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
นั่นแหละที่พ่อบอกเคล็ดลับอ่ะ
อ๋อแสดง
จำไว้เลย
อืม
ว่าก็เอาเคล็ดลับของปู่ไปใช้ใช่ไหมครับ
ใช่
เขาทำตามใช่ไหมคะ
ก็ทำตามนี่ได้อีกแล้ว
อ๋
อืม
นี่คนแรกเลย
อครับ
ค่ะ
โทรมาดีใจ
ครับ
แล้ววิธีการจุดธูปจุดอะไรก็บอกไปหมดแล้วก็ วิธีบวกลบคูณหารก็บอกแต่ รู้สึกว่าสมองเขาจะไม่เร็วเนาะสมองเขาช้า
อ๋อครับ
เขาบอกว่า หลักสิบบวกหลักหน่วย ว่านี่หลักสิบมันเป็น3เอาเป็น4
ครับ
และหลักหน่วยเป็น1ก็ให้บวกกัน
ครับ อืมครับ โอ้แสดงว่าของปู่นี่มีทั้งสูตรคำนวณแล้วก็มีทั้งความฝัน
ใช่
เมื่อกี้ก็เข้าทั้งความฝันแล้วก็สูตรคำนวณเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่
ค่ะ
อืมครับ
มันมีสองอย่างตรงกันมันก็ได้เลยมันก็ไม่บวก ไม่มาก
อ๋อครับปู่
เลขออกมามันก็อย่างมากก็ไม่เกิน3 ตัวนี่แหละ
ครับแต่แปลกนะงวดนี้ปู่ให้สูตรคำนวณมาเลขน้อยมาก งวดก่อนนี่ปู่ให้มาประมาณ 4-5 หาง6 หางนะปู่เนาะ
ใช่
บนล่างบน3ล่าง3งวดนี้ปู่ให้มาบนตัวเดียวเลย3443นะครับท่านผู้ชมถือว่าน้อยมาก
น้อยมาก
สังเกตถ้าเลขปู่งวดไหนปู่จะถูกปู่จะให้เม็ดเดียวเลย
ค่ะ
เหมือนงวดนั้นเนาะ26เม็ดเดียวออก26เลยนะครับ
แม่นค่ะ
ถ้าพูดถึงความฝันเนาะ
อืม
ก็บอกอย่างที่ว่าเห็นกล้วยนั่นแหละ
ครับ
ก็เม็ดเดียวเหมือนกัน แค่นั้นแหละ
อ๋อครับ
เราไม่ต้องไปเชื่อคนอื่นก็ได้นิดเดียวไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไปถามอย่างอื่นเลยอยู่แล้วก็บอกตั้งแต่ต่องวดจนถึงวันออกก็ไม่เห็น
ครับ
ค่ะ <chuckles>
เปลี่ยนใช่ไหม ไม่เห็นเปลี่ยนเลย
ครับ ครับ
ไม่เห็นเปลี่ยน
ไม่เกี่ยวว่าจะต้องไปบอกใกล้ๆวันออกนี้ใช่ไหมครับปู่
บางคนก็ว่า ไม่อยากบอกเคล็ดลับมันจะเพี้ยนมันจะอะไรอย่างนี้ปู่
มันจะเคลื่อน
ค่ะ
บอกมันไม่มีของปู่ไม่มี
แต่มันไม่เกี่ยวเนาะค่ะปู่เนาะ
แต่คนอื่นเขาเกี่ยวแต่ปู่ไม่เกี่ยว
ครับ
เพราะปฏิบัติมาแล้วมันไม่มีบอกต่องวดก็ได้ต่องวดนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ เหมือนแบบ
หมายถึง
ปู่ตั้งใจมาบอกเพื่อที่จะเอาบุญให้สร้างบุญสร้างกุศลนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่ อยากให้ส่วนใหญ่คนเดือดร้อนคน ทั่วประเทศเดือดร้อนมากเรื่องเงินบอกว่า
ครับปู่
พวก เกิดมาทุกคนเนี่ยทุกคนก็อยากมีอยากรวยแต่ว่า มันเลือกไม่ได้
ครับ
สถานะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
วันเดือนปีเกิดก็ไม่เหมือนกัน กระทั่งว่าที่อยู่อาศัยยัง ไม่มีแล้วทำไมเป็นหนี้ แล้วทำไมต้องเป็นหนี้เยอะ
ครับ
สาเหตุแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถามทุกหลังคาเรือนเป็นหนี้หมด
อ๋อครับ
อืม
เป็นหนี้หมดทุกหลังคาเลย
ครับปู่
ถ้าพูดแบบชาวบ้านก็ทรัพย์หัวไหนก็มีแต่หนี้
อื
<laughs> ถูกหมด
มครับปู่
นั่นแหละอยากช่วย
ครับ
เราไม่มีทางอื่นที่จะช่วยเหมือนกับเราส่งลูกเรียนนี่แหละ
ครับ
พ่อแม่ไม่มีทรัพย์อย่างอื่นก็ส่งเขาเรียน พอเรียนเขาก็ได้วิชาจากพ่อแม่นั่นแหละ
ครับปู่
ทรัพย์อันยิ่งใหญ่
อืมครับ แต่ที่ปู่เท่าที่ปู่จะช่วยทุกคนในช่องได้เนี่ยก็คือว่าช่วยได้จากโชคลาภใช่ไหมครับปู่
ใช่โชคลาภก็แบ่งปัน
ค่ะ
อืม
มีอะไรเราก็เปิดเผยให้อยากรู้อยากให้มีรู้จักวิธีทำรู้จักทำมากินรู้จัก
ครับ ครับ
มันไม่ผิดกฎหมายเพราะว่าเราเรียนรู้ด้วยคณิตศาสตร์
ครับปู่
มันใช้สมองเหมือนกับว่า ทิ้งมีดเอาไว้ไม่เคยรับเคยผลเลยมันก็ไม่คม
ครับ
มันขึ้นสนิมเสียเปล่า
ครับ
อันนี้เรานี่ก็อยู่เปล่าเอาปากกา สมุดมาก เขียนนวลเขียนนี่ไป
อืมครับ
มันก็เลยคลายเครียดไปได้วันวันหนึ่ง
ค่ะ
ครับครับปู่
มันเป็นผลดีต่อสมองเรา
อืม
อายุ มากแล้วความไปทำไม เรียนรู้การเรียนรู้ไม่รู้จักจบจากสิ้นอายุ
อืม
ไม่เกี่ยวกับอายุเลย
ครับปู่ อืมทีนี้เห็นปู่ว่าเนี่ย FC บางท่านก็บางทีก็กราบนมัสการปู่ใช่ไหมครับ
ใช่คิดว่าเป็นพระ
อ๋อแต่ปู่ไม่ใช่พระใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ๋อถ้างั้นเวลาจะพูดกับปู่นะต้องพูดด้วยคำว่าสวัสดีปกติอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ได้ สวัสดีได้ปกติไม่ต้องนมัสการ
อ๋อครับ
บางทีก็ต้องเตือนเพราะว่าโทรมาไม่เห็นรูปเห็นร่างไม่เห็น เห็นแต่ว่าปู่ใส่ลายเสือก็นึกว่าพระ อยู่
อืมครับ
ค่ะ
วัดไหนอยู่ ตรงไหนจำศีลอยู่ตรงไหนอย่างนี้คิดว่าเป็นอย่างนั้นที่จริงก็เขาไม่เรียกวัดเขาเรียกตำหนัก
ครับ อ๋อ
ตำหนักปู่
สำนักปู่ฤาษี
ฤาษีตำหนักปู่ ฤาษีต้องบอกอย่างนั้น
ครับปู่
อย่างปู่ เขียนป้ายไว้นี่ตั้งแต่ปี 61อะไรสมัยไหว้ครู
ครับ
พอไหว้ครบ3 ปีปู่ก็หยุด เว้นวรรคก่อน
ครับ
เพราะว่า ให้คนอื่นเขา ไหว้ครูต่อเพราะว่าลูกศิษย์
อ๋อ
มันมากไง
ครับปู่
ค่ะ
ปีนี้เราไปบ้านโน้นวันนี้ไปปีนี้ไปบ้านโน้นบ้านโน้นจนครบ
ครับ
แต่ละคน
อืมครับ
นี่หลักการไม่ใช่ไหว้ตลอดเพราะว่ามันใช้เงิน
ครับปู่
หลายหมื่น
ครับ
แต่ละครั้งที่ไหว้ครู
ครับปู่
ค่าโน้นค่านี้หลายอย่างทุกอย่างหมดเงิน
ครับ ครับ
ก็เว้นวรรคไปที่นี่หลังจากนั้นก็ต่างคนต่างเรียนรู้ แต่ว่าแต่ละคนเรียนรู้ไม่เท่ากัน
ครับ
ทั้งลูกศิษย์ จากสำนักเดียวกันนะ
อืมครับปู่
บางคน มันก็ว่าไม่เห็นอะไรเลย
ครับ
ดูดวงก็ไม่เป็น
ครับ
มืดตึ๊บ
ค่ะ
อืมครับ
ดูการสวดมนต์วิธีการสวดมนต์ของปู่ก็ไม่เหมือนบทของพระบท
ทำไมล่ะครับปู่
ใช่บทคนละบท
อ๋อเพราะว่าปู่ถือศีลคนละแบบกับพระใช่ไหมครับ
ก็แบบเดียวกันละศีลห้านั่นแหละ
ครับ
ไม่เอาศีลไม่เอาศีลมากกว่านั้น
ไม่ได้200ใช่ไหมครับปู่
ไม่เอาแปดยังไม่เอาเลย
ครับ อืมศีลห้าครับ
ศีลห้า
แล้วแต่เราจะเลือกใช่ไหมครับปู่
วันวันหนึ่งอ่ะ รักษาได้3 ข้อก็ดีแล้ว
ครับ
ค่ะ
ไม่ครบก็ยังดีวันแต่ว่า
ครับปู่
ส่วนใหญ่ให้มันได้มันก็ยากเนาะ
ครับ
คนเราทำมาหากินนี่ บางทีเราปากเรานี่พลาดก็มีไปพูดคำหนักคำเบา
ครับ ครับ
วาจานี่สำคัญ มุสาไง
ครับปู่
มันผิด
อืมครับ ทีนี้เกี่ยวกับแนวทางเนี่ย ปู่ที่มาวันนี้ปู่สามารถเกริ่นให้ก่อนได้ไหมครับว่างวดนี้คิดว่าจะมีเลขตัวไหนครับปู่
ไม่ได้
แต่ว่าปู่นี่บอกว่าจะเป็นเลขพี่เลขน้องออกเลขพี่เลขน้องจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
คือว่าสูตรของปู่เนี่ย มีวิ่งไหมครับหรือว่าปู่
วิ่งก็ไม่มี
ไม่มีวิ่ง
เสมอลืมเลย
เสมอลืมเลยใช่
ค่ะ
ปู่ชอบเสมอลืมเลย
ไหมครับ อ๋อถ้างั้นก็เกริ่นก่อนไม่ได้ใช่ไหมปู่
ยังไม่เกินไม่สามารถ
อ๋อก็คือว่า
ค่ะ
ครับ
มันยังไม่ข้ามวันไม่ได้หรอก
อ๋อปู่ต้องใช้เวลาทบทวนอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เพราะปู่รักษาคำพูดไงว่า
ครับปู่
มันเกินเหตุเกินผล มั่ว
อ๋อมันจะมั่วใช่ไหมครับปู่
มันเวอร์ เพราะวันนี้เพิ่งออกไปเมื่อกี้เองมาจะมา
ค่ะ
มันไม่ใช่เทวดาอะไรไม่ได้ไม่กล้าเลยมันผิด
ครับ
ค่ะ <chuckles>
ครับ
อย่ามาหลอกอย่ามาหลอกปู่ให้พูดเพราะปู่ไม่
สำหรับ
<laughs> ปู่
ค่ะ
อืม
รู้คำนี้
ครับปู่
คำ
แต่ว่า
ยกยอ สรรเสริญเยินยอนี่ ไม่ได้
ครับปู่
ตัวเองพลาดไปไม่มีใครช่วยได้
ค่ะ
อื
เหมือนกับนิวขับรถเนี่ย
ม
ขับรถโดยสาร หรือว่าขับรถ ส่งนักเรียนนี่ ลูกน้องไอ้ผู้โดยสารบอกแซงเลยลูกพี่แซงเลยแซงเลย
ครับ
ถ้าไปเชื่อเด็กอ่ะเกิดพลาดมานะ เราพิการเราโทษใครใช่ไหม
อืมใช่ครับปู่
เราก็มานึกถึงโอ้ไม่น่าเลยเรา
ครับไม่
ค่ะ
นี่คำเยินยอคำนี่
น่าเลย ครับ
ถ้าเราไม่เชื่อวันนั้นเราสบายไม่เป็นไรไม่พิการเราก็ได้32ครบตลอด
ครับปู่
มีเยอะแยะที่เห็นมานี่ซึ่งได้พูดออกมาได้ว่าไอ้คนขับรถอ่ะมันเยินยอ
ค่ะ
อืมครับ
ลูกน้องไอ้ เด็กรถนั่นแหละแซงเลยลูกพี่แซงเลย
อืมครับ ก็คือว่าเราไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง
ใช่
ครับ
เราไปลงคำยอไง
ค่ะ
ครับ
แล้วสูตรของปู่นี้คำนวณนานไหมคะปู่
ไม่นาน
สูตรข้างฝาใช่ไหมคะ
ใช่
สูตรตลอดชีพ
ค่ะ
มีทั้งข้างฝามีทั้งตลอดชีพ
โอ
ก็ต้ลอดที่เขียนไว้ข้างฝา
อ๋อครับ
ต้องมาเปิดดูพอปู่นั่งเขียน ปู่ก็มองข้างฝาเห็น
ค่ะ
มันมาหลักไหนก็จับใส่
ครับแล้ว
งวดนี้ได้ตัวไหนเด่นตัวไหน
ครับปู่แล้วที่มันถูกนี่เป็นสูตรข้างฝาหรือตลอดชีพครับปู่อันเดียวกันใช่ไหมครับ
เราชีพอันเดียวกันนั่นแหละข้างฝาอันเดียวกันเขียนว่า
อ๋อ อันเดียวกัน
เราชีพ
นะครับ ทีนี้ไหนๆวันนี้ก็มาแล้วก็มานัดวันปล่อยดีกว่านะปู่เนาะ แต่ว่า
ให้
ปู่ก็ยังอยากจะ
ใจก็อยาก ให้ฝันก่อนมันวันนั้นมัน
อืม
วันที่ผ่านมาเมื่อกี้
ค่ะ
อ๋อ
มันแน่นอนได้มันได้ กลับมาได้สองอย่างเลยไงว่าทั้งเลขฝันเลขคำนวณยังไงก็ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อ๋อครับ
ถ้ามันไม่ฝันค่อยว่ากัน
ค่ะ
จะ
ถ้าปู่ฝันดีวันไหนก็โทรบอกแอดมินหน่อยนะคะปู่
โท รบอกแอดมิน
ครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
ครับปู่ ครับ แต่ถ้าปู่ฝันก่อนก็จะปล่อยเลขฝันก่อน
ใช่
ค่ะ
ถ้ายังไม่มีฝันก็จะปล่อยเลขคำนวณก่อน
ใช่
ครับทีนี้ที่ปู่เคยพูดเอาไว้ว่าอยากจะสร้างศาลให้กับปู่ศิลาเนี่ยปู่ยังอยากจะสร้างอยู่ไหมครับตอนนี้
ยังตั้งใจพูดอยู่วันนี้ก็มี คนจะมาเช่าบ้านปู่ก็ถามว่า ถ้าปู่อยากได้ดินอะไรก็ โทรหาผมได้
อื
เขา
อืม
มครับ
จะมาเช่าหลังนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
เขามัดจำแล้ววันนี้
อืมค่ะ
จ่ายแล้ว
ครับ
ก็ยังว่าวันนี้ปู่รับทรัพย์
อืมครับ
<chuckles> ค่ะ
บ่ยังหวยมาออกเลยมีคนเอาเงินมาให้แล้ว
อ๋อรับทรัพย์ตั้งแต่หวยยังไม่ออกเลยครับปู่
ค่ะ
ถ้าหวยยังไม่ออก
บ้านหลังที่ว่ามีวิญญาณบอกแม่นๆใช่ไหมคะ
ที่ว่า นั่นแหละ
ครับ
อื
เนี่ย
ม
ทีนี้
ถ้าหากว่า เขาบอกว่าปู่ไปจุดธูปบอกได้เลยจะมานอนวันไหนหรอ ไม่แน่อาจจะมาพรุ่งนี้
ค่ะ
บอกวันนี้วันที่1เนาะ ถ้ามาปู่จะบอก
อื
ไปจุดธูปบอก
มครับ ครับปู่ อ่า
พวกพ่อค้าเขามาหาเช่าที่ปลูกอ้อยพวกนี้
ครับปู่
อืมค่ะ
อืมครับอ่า
เขาอยากมีที่หลับที่นอนที่อาศัยที่เก็บรถเก็บ เรือเขารถเขาเยอะ
ค่ะ
ครับถ้างั้น
อยากมีน้ำมีไฟมีห้องน้ำห้องส้วมสะอาดสะอาดเขาบอกได้จะพาไปดูเขาก็ชอบ
ครับ อืมครับ อ่ะวันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับปู่เนาะแล้วก็
ค่ะ
FC ท่านไหนที่ได้โชคได้ลาภกับปู่ในงวดที่ผ่านมาอยากจะร่วมสร้างศาลปู่ศิลาใช่ไหมครับปู่
ค่ะ
นะ
ปู่จะสร้างเป็นศาลไม้ใช่ไหมครับ
ผมก็ไปดูก่อน
เดี๋ยวก็ดูก่อนเนาะ
ว่าไอ้ที่อยู่เชียงใหม่ว่าจะเอาเป็นไม้มาแต่เขาไม่
อ๋อ
อืม
ถูกหวยงวดที่แล้ววันนี้ ถูกหรือเปล่าไม่รู้
อืมครับครับ
ค่ะ
เขาบอก ถามราคาแล้วหมื่นเป็นหมื่น
อ
เขาจะมาทุบมา
อืม
ืม
ให้เลย
แพงคือกันเนาะค่ะเนาะอืม
อืมครับ
ไม้เป็นไม้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใครอยากจะร่วมสร้างก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ปู่ได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์โทรไว้ให้เนาะนะครับแล้วก็ต่องวดเนี่ยวันนี้มาแสดงความดีใจแต่อีกประมาณสัก2-3
ค่ะ ค่ะ
วันอาจจะได้ต่องวดใช่ไหมครับรอดูว่าปู่จะฝันไหม
อืม
คิดว่า
ค่ะ
ถ้าไม่ฝันก็ จะได้จากปู่ศิลาเนี่ย
โอ้พ่อปู่ศิลาท่านอาจจะดีใจเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
พอดีใจมีคนมาอยู่บ้านให้
ครับ ยังไงก็
ก็เลยบอกแล้วว่าถ้ามาวันไหนปู่จะจุดธูปบอก
ครับ งั้นก็ให้ท่านผู้ชมนี่กดรอกดติดตามเอาไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
นะครับบางท่านก็ไม่เห็นเพราะว่า ไม่ได้กดบางคนบอกว่าคลิปปู่ฤาษีไม่เด้งเลยเพราะว่าไม่ได้กดติดตามทางช่องเอาไว้ครับปู่
ไม่เด้ง
เวลา YouTube ไม่ดันปั๊บก็ไม่เห็นอย่างนี้ครับไม่ได้
ใช่
ค่ะ
กดเข้ามาดูในช่อง
ใช่
ก็เสียดายไป
ค่ะหรือว่าให้กดรูปแว่นตาเนาะ
บางทีเขาไม่รู้ว่าไอ้รูปแว่นตาตรงไหนมุมไหนนี่
ค่ะใช่
ครับ
ปู่ก็บอกนะ
ค่ะ
ครับปู่
อืม
ถ้างั้นก็ไม่เห็นก็พิมพ์เอา
ครับต้องให้
พิมพ์ว่าปู่ฤาษีเดินดงก็ขึ้นมาเลย
ขึ้นนี่
ครับ
ค่ะ
อ้าว
ถ้าไม่อยากพิมพ์ชื่อช่องนะคะปู่
นี่อ๋อ
ครับแต่ว่าทาง
พิมพ์ว่าปู่ฤาษีเดินดงขึ้นมาทันที
ขึ้น
ครับ
เลย
เหมือนกันเนี่ยอ๋อ
ค่ะ
ทางที่ดีนะกดติดตามช่องไว้เลยเนาะจะได้ไม่พลาดเพราะว่า
ค่ะ
ได้
ลงหลายรอบของปู่นะงวดหนึ่งจะลงประมาณ
<laughs> แมน
2-3 รอบเนาะ
มีงวดนี้3 รอบเนาะ
ครับปู่
ค่ะ
งวดที่
ครับ
3 รอบแต่ว่างวดแรกกันมันได้อยู่แล้วแต่ก็มาอีกมาอีกก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับปู่
ก็เลขมันไม่ห่างกัน
ค่ะ
ครับปู่
ว่าปู่ว่าติดหนึ่งก็ติดหนึ่งยังไงก็มา
ค่ะ
ครับครับปู่
ก็พูดแค่นั้นแต่ว่าหนึ่งอะไร
ครับ
อยู่10หรืออยู่หน่วยไม่รู้แต่ว่าจำว่ามีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคลิปสุดท้ายมาวันก่อนก็บอกว่าเห็นคนนอนยังไงก็หนึ่ง
อืม
นอนก็หนึ่ง
นอนหนึ่ง
นอนก็หนึ่ง
อืมครับ
ค่ะ
ถ้านั่งก็หนึ่ง
ครับ
ก็ในฝันเคยเห็นเคยจำได้
อืมครับปู่พูดดีมากรอครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม
ค่ะ
ยังไงก็สบายใจมีความหวังเนอะทุกคนที่ดูคลิปปู่วันนี้ไลฟ์สด
ครับ
วันนี้
ค่ะ
ปู่แสดงความดีใจด้วยบางคนก็ได้ไม่เยอะได้นิดๆหน่อยๆได้ค่ากับข้าวก็ดีแหละ
ครับ
ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลให้แรงศรัทธาเพิ่มพูนให้ มีความสุขกายสุขใจทุกคนที่ได้ดูคลิปปู่วันนี้
ค่ะส
ครับ
ปู่ก็อยากให้
าธุ
พอกินพอใช้พออยู่พอกินทุกคน
ครับผม
ถึงไม่ร่ำไม่รวยก็เอาแค่พออยู่พอกินก็ถือว่าสบายแล้ว
ครับ
อยากให้สุขกายสุขใจนะสองอย่างนี้อยากสุขอย่างอื่นก็แล้วไปแต่สองอย่างนี้ให้สุขกายและสุขใจ
สุขกายกับสุขใจ
มัน เพิ่มพูนทุกอย่างธุรกิจการงานก็ให้เจริญรุ่งเรือง
ครับปู่ ไป
ทุกคนให้เป็นคนดี
ครับ
ค่ะ
ให้ทำดีไปตลอดแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อกัน
ครับ
ค่ะสาธุเนาะค่ะเนาะค่ะขอขอบคุณปู่มากๆนะคะสำหรับแนวทางนะคะเนาะ
ครับผมไปขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
ขอโชค
ครับขอบคุณ
ะ
ดี
ครับ